เรื่องนี้นิดเดียวสั้นๆเป็นเรื่องของชาวธรรมศาสตร์แต่จริงๆเนี่ยมันสะท้อนอะไรหลายมิติเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องเพลงนะ
เพลงประจำ
เพลงประจำมหาวิทยาลัยเวลาเขามีงานมีการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็เกิดมาจากว่า
มหาวิทยาลัย
สองสาม วันก่อนนี้อมธหรือองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปทำโพลมานะทำโพลในนักศึกษาในของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ต้องส่วนใหญ่เนี่ยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะมีความเห็นว่า ให้ยกเลิก นะเพลงพระราชนิพนธ์ยูงทองเป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ให้หันกลับไปใช้เพลง มอญดูดาวแทนเพลง พระราชนิพนธ์ยูงทองในทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยอมธคือองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อันนี้ไปสอบถามกลุ่มตัวอย่าง ห้าพัน โดยประมาณนะตีเป็นเลขกลมๆประมาณ
ครับ
ห้าพัน คน พอมติออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย อื้ออึงอีกแล้วค่ะ
อืม
แล้วธรรมศาสตร์เนี่ยมีทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า
ครับ
มากมายมหาศาล เขาเลยบอกถามฉันหรือยัง
อ๋อ
อ่า
นะ ล่าสุดเนี่ยนะครับมีการเผยแพร่เอกสารที่ระบุว่าเป็นของสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับบอกว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยถือเป็นมหาวิทยาลัยที่เคียงคู่สังคมไทยมาอย่างยาวนานผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถจิตวิญญาณในการรับใช้สังคมนะ ผ่านกระบวนการอันหลากหลายเพลงทุกเพลงของมหาวิทยาลัยล้วนสะท้อนให้เห็นความเป็นมา ประวัติศาสตร์ความสำคัญจากอดีตจนถึงปัจจุบันในนามของสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางของสมาชิกสมาคม ทำหน้าที่ในการสนับสนุนและพัฒนากิจกรรมของมหาวิทยาลัยขอแสดงเจตนารมณ์ว่า เพลงพระราชนิพนธ์ยูงทองเป็นเพลงหลักในการจัดกิจกรรมต่างๆของสมาคมต่อไปนะ
ค่ะ คือองค์การนักศึกษาอมธเนี่ยเขาไปอ้างผลการทำสำรวจประชามติของประชาคมธรรมศาสตร์
ประชาคมธรรมศาสตร์ ยุคปัจจุบัน
อ่าเขาไปอ้างไปอ้าง
อ่า
เลยทำให้เมื่อวานนี้รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรนะคะ อดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่านก็โพสต์ Facebook เรื่องนี้เลยและตั้งคำถามหลายเรื่องนะคะ บอกว่าอมธอ้างผลการทำแบบสำรวจประชามติของประชาคมธรรมศาสตร์แต่ไม่ได้บอกชัดเจนว่าประชาคมธรรมศาสตร์ได้รวมถึงคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยด้วยหรือเปล่า หรือสำรวจเพียงแค่นักศึกษาเท่านั้น และไม่ได้บอกวิธีการสำรวจว่าทำอย่างถูกต้องตามสถิติหรือเปล่าเพียงแต่บอกว่ามีเพลงสามเพลงให้เลือก
อืม ครับ
มีเพลงทำนองมอญดูดาว เพลงพระราชนิพนธ์ยูงทอง แล้วก็เพลงมาร์ชมทก ซึ่งใช้ทำนองเพลงชาติฝรั่งเศส
อืม
มีผู้มาตอบแบบสอบถาม ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ผลคือ ผู้ที่ตอบแบบสำรวจเลือกเพลงทำนองมอญดูดาว ห้าสิบเเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลือกเพลงมาร์ชมทก สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพลงพระราชนิพนธ์ยูงทอง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เลยตั้งคำถามว่าการทำแบบสำรวจนี้ไม่อาจเรียกว่าเป็นประชามติได้เพราะเป็นเพียงการทำโพลอย่างหนึ่งเท่านั้น การทำประชามติคุณต้องเปิดโอกาสให้กับทุกคน แสดงตนก่อนลงมติไม่ใช่ไปส่งแบบสำรวจให้ใครก็ได้มีตัวตนหรือไม่ไม่มีใครรู้
อืม
สอง หากไม่ได้ส่งแบบสำรวจให้คณาจารย์และเจ้าหน้าที่สนับสนุนวิชาการด้วย เพียงส่งให้กับนักศึกษาตอบอย่างเดียวคุณจะเรียกว่าประชาคมธรรมศาสตร์ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
เพราะประชาคมธรรมศาสตร์เนี่ยประกอบด้วยบุคลากรหลากหลายไม่ใช่นักศึกษาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ และนักศึกษาของธรรมศาสตร์มีทั้งหมด สามหมื่นสี่พัน คนการสำรวจนี้สอบถามแค่ ห้าพัน คน
อืม
จะมาเป็น ผลมติออกมาได้อย่างไร
ครับ ประเด็นที่ผมตั้งคำถามคือเอาไอ้เรื่องทางวิชาการว่าสำรวจถูกหลักไม่ถูกหลักเนี่ยอาจารย์ท่านว่าไปแล้วนะครับแต่ประเด็นคือ
ค่ะ
คุณมีปัญหาอะไรกับเพลงพระราชนิพนธ์เหรอ คืออยู่ๆเนี่ยก็มาทำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของการแสดงออกพยายามแสดงออกให้เห็นว่าอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่ามายุ่งกับ พวกฉันอย่างนั้นเหรอ
อืม
นะเพราะเพลงพระราชนิพนธ์ก็ไม่ได้ มันก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งอ่ะเพียงแต่ว่าเป็นเพลงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงประพันธ์ขึ้นเท่านั้นเองนี่คืออีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่แสดงออกให้เห็นว่าคนบางกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านการแสดงออกรูปแบบต่างๆนะฮะแล้วนี่ทั้งนักศึกษาทั้งองค์กรนักศึกษานักกิจกรรมบางส่วนผมใช้คำพูดบางส่วนตลอดไม่ใช่ทุกคนนะอาจารย์ในมหาวิทยาลัยบางคนบางกลุ่มบางพวก
ค่ะ อืม
ก็มี ความคิดแบบนี้ตลอดและก็ถ่ายทอดออกมาสู่พวกบรรดาลูกศิษย์ลูกหาต่างๆนะรวมถึงอดีตอาจารย์บางคนด้วยนะครับมีช่องมีทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะพยายามจะให้กระทบชิ่งไปยังสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเรื่องเพลงซึ่งเป็นศิลปะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เออแล้วถามว่าอยู่ๆคุณจะเลือกเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย คืออมทต้องอธิบายแบบนี้อมทก็เป็นเพียงองค์กรหนึ่งนะ
ค่ะ
องค์กรที่มาทำกิจกรรมนักศึกษาเนี่ย
องค์การนักศึกษาค่ะ
คือ คือเรียนจบไปเนี่ยไอ้นายกอมทเรียนจบไปเนี่ยนะก็ไปทำงานก็ออกไปพ้นมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นองค์กรที่มาเคลื่อนไหวทางการเมืองนั่นแหละนะอันนี้คล้ายๆกับมหาวิทยาลัยที่อีสานไงวันก่อนที่บอกว่า
อืม ค่ะ
จะยกเลิกประเพณีไหว้ครูแบบต้องหมอบกราบ
อ๋อมาอุบลมาอุบล
อ่าแต่
อันนั้นก็เป็นองค์การนักศึกษาเหมือนกัน
ไม่มีอำนาจทางกฎหมายอะไรนะครับที่ม.อุบลหลายคณะเขาก็ยังจัดพิธีการแบบเดิมอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยทุกมหาลัยแทบจะทุกมหาลัยก็จะมีกลุ่มแบบนี้อยู่ที่ความคิดมันแพร่กระจายไป
ค่ะ อืม
นะฮะ